จุลศีล ดูก่อนมหาบพิตร อย่างไรภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางทัณฑะวางศาสตรา มีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ข้อนี้ เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สอง เธอละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นขโมย เป็นผู้สะอาดอยู่ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สาม เธอละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกลเว้นขาดจากเมถุนอันเป็นกิจของชาวบ้าน แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สี่ เธอละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงดำรงคำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักฐาน ควรเชื่อได้ไม่พูดลวงโลก แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ห้า เธอละคำส่อเสียดเว้นขาดจากคำส่อเสียดฟังจากข้างนี้แล้วไม่ไปบอกข้างโน้นเพื่อให้คนหมู่นี้แตกร้าวกัน หรือฟังจากข้างโน้นแล้วไม่มาบอกข้างนี้เพื่อให้คนหมู่โน้นแตกร้าวกัน สมานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้าง ส่งเสริมคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้าง ชอบคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินในคนผู้พร้อมเพรียงกัน กล่าวแต่คำที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกัน แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง หก เธอละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบ กล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษเพราะหูชวนให้รักจับใจ เป็นของชาวเมือง คนส่วนมากรักใคร่พอใจแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เจ็ด เธอละคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริง พูดอิงอรรถพูดอิงธรรมพูดอิงวินัย พูดแต่คำมีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควร แม้นี้ ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง แปด เธอเว้นจากการพรากพืชคามและภูตคาม เก้า เธอฉันหนเดียว เว้นการฉันในราตรี งดจากการฉันเวลาพิกาล สิบ เธอเว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี และดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล สิบเอ็ด เธอเว้นขาดจากการทัดทรงประดับและตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ ของหอม และเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว สิบสอง เธอเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ สิบสาม เธอเว้นขาดจากการรับทองและเงิน สิบสี่ เธอเว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบ สิบห้า เธอเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ สิบหก เธอเว้นขาดจากการรับสตรีและกุมารี สิบเจ็ด เธอเว้นขาดจากการรับทาสีและทาส สิบแปด เธอเว้นขาดจากการรับแพะและแกะ สิบเก้า เธอเว้นขาดจากการรับไก่และสุกร ยี่สิบ เธอเว้นขาดจากการรับช้าง โค ม้า และลา ยี่สิบเอ็ด เธอเว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดิน ยี่สิบสอง เธอเว้นขาดจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้ ยี่สิบสาม เธอเว้นขาดจากการซื้อขาย ยี่สิบสี่ เธอเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่ง การโกงด้วยของปลอม และการโกงด้วยเครื่องตวงวัด ยี่สิบห้า เธอเว้นขาดจากการรับสินบน การล่อลวง และการตลบตะแลง ยี่สิบหก เธอเว้นขาดจากการตัด การฆ่า การจองจำ การตีชิง การปล้น และกรรโชก แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง จบจุลศีล มัชฌิมศีล ยี่สิบเจ็ด ภิกษุเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคาม เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังประกอบการพรากพืชคามและภูตคามเห็นปานนี้ คือ พืชเกิดแต่เหง้า พืชเกิดแต่ลำต้น พืชเกิดแต่ผล พืชเกิดแต่ยอด พืชเกิดแต่เมล็ด เป็นที่ครบห้า แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ยี่สิบแปด ภิกษุเว้นขาดจากการบริโภคของที่ทำการสะสมไว้ เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธา แล้วยังประกอบการบริโภคของที่ทำการสะสมไว้เห็นปานนี้ คือสะสมข้าว สะสมน้ำ สะสมผ้า สะสมยาน สะสมที่นอน สะสมเครื่องประเทืองผิว สะสมของหอม สะสมอามิส แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ยี่สิบเก้า ภิกษุเว้นขาดจากการดูการละเล่น อันเป็นข้าศึกแก่กุศล เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้คือการฟ้อนการขับร้องการประโคมมหรสพมีการรำเป็นต้นการเล่านิยายการปรบมือการเล่นปลุกผีการเล่นตีกลอง ฉากภาพบ้านเมืองที่สวยงามการเล่นของคนจัณฑาลการเล่นไม้สูงการเล่นหน้าศพ ชนช้างชนม้าชนกระบือชนโค ชนแพะชนแกะชนไก่ รบนกกระทา รำกระบี่กระบอง มวยชกมวยปล้ำ การรบการตรวจพล การจัดกระบวนทัพกองทัพ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สามสิบ ภิกขุเว้นขาดจากการขวนขวายเล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเช่น อย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังขวนขวายเล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเห็นปานนี้คือ เล่นหมากรุกแถวละแปดตา แถวละสิบตาเล่นหมากเก็บเล่นดวด เล่นหมากไหวเล่นโยนบวกเล่นไม้หึง เล่นกำทายเล่นสกา เล่นเป่าใบไม้ เล่นไถน้อยๆเล่นหกเขมร เล่นกังหันเล่นตวงทรายเล่นรถน้อยๆเล่นธนูน้อยๆเล่นเขียนทายกันเล่นทายใจ เล่นเรียนคนพิการ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สามสิบเอ็ด ภิกษุเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่เห็นปานนี้คือเตียงมีเท้าเกินประมาณ เตียงมีเท้าทำเป็นรูปสัตว์ร้าย ผ้าโกเชาขนยาวเครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะวิจิตรด้วยลวดลายเครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะสีขาวเครื่องลาดที่มีสันฐานเป็นช่อดอกไม้เครื่องลาดที่ยัดนุ่นเครื่องลาดขนแกะวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้ายมีสีหะและเสือเป็นต้น เครื่องลาดขนแกะมีขนตั้งเครื่องลาดขนแกะมีขนข้างเดียว เครื่องลาดทองและเงินแกมไหม เครื่องลาดไหมขลิบทองและเงิน เครื่องลาดขนแกะจุนางฟ้อนสิบหกคนเครื่องลาดหลังช้างเครื่องลาดหลังม้าเครื่องลาดในรถเครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์ชื่ออาชินะอันมีขนอ่อนนุ่มเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดเครื่องลาดมีเพดาน เครื่องลาดมีหมอนข้างแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สามสิบสอง ภิกษุเว้นขาดจากการประกอบการประดับตกแต่งร่างกายอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายประกอบการประดับตกแต่งร่างกายอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัวเห็นปานนี้คือการ อบตัว ไคลอวัยวะ อาบน้ำหอมนวดส่องกระจกแต้มตาทัดดอกไม้ประเทืองผิวผัดหน้าทาปาก ประดับข้อมือ สวมแก้วใช้ไม้เท้า ใช้กลักยาใช้ดาบใช้ขัน ใช้ร่ม สวมรองเท้าประดับวิจิตร ติดกรอบหน้าปักปิ่นใช้พัดวาลวิชนี นุ่งห่มผ้าขาวนุ่งห่มผ้ามีชาย แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สามสิบสาม ภิกษุเว้นขาดจากติลัจฉานกถา เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบติลัจฉานกถาเห็นปานนี้คือพูดเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอำมาตย์เรื่องกองทัพเรื่องภัย เรื่องรบ เรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้า เรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานเรื่องบ้านเรื่องนิคมเรื่องนครเรื่องชนบท เรื่องสตรีเรื่องบุรุษ เรื่องคนกล้าหาญเรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องโลกเรื่องทะเล เรื่องความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆแม้นข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เจ็ดสิบสี่ ภิกษุเว้นขาดจากการกล่าวถ้อยคำแข่งแย่งกันเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายกล่าวถ้อยคำแข่งแย่งกันเห็นปานนี้เช่น ว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึง ท่านรู้จักทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไร ท่านปฏิบัติผิด ข้าพเจ้าปฏิบัติถูกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ของท่านไม่เป็นประโยชน์ คำที่ควรจะกล่าวก่อนท่านกลับกล่าวภายหลัง คำที่ควรจะกล่าวภายหลังท่านกลับกล่าวก่อน ข้อนี้ท่านเคยช่ำชองมาผันแปรไปแล้วข้าพเจ้าจับผิดวาทะของท่านได้แล้วข้าพเจ้าข่มท่านได้แล้ว ท่านจงถอนวาทะเสียมิฉะนั้นจงแก้ไขเสียถ้าสามารถ แม้นข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เจ็ดสิบห้า ภิกษุเว้นขาดจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้ เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายประกอบ ทูตกรรมและการรับใช้เห็นปานนี้คือ รับเป็นทูตของพระราชา ราชมหาอมาตย์กษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีและกุมารว่าท่านจงไปในที่นี้ท่านจงไปในที่โน้นท่านจงนำสิ่ง นี้ไป ท่านจงนำสิ่งนี้ไปในที่โน้น ดังนี้ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สามสิบหก ภิกษุเว้นขาดจากการพูดหลอกลวงการพูดเลียบเคียงเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังพูดหลอกลวงพูดเลียบเคียงพูดหวาดล้อมพูดและเล็มแสวงหาลาภด้วยลาภ แม้นข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง จบมัชฌิมศีล